เขียนทางนี้
เรามาดูวิถีประเภทที่3นะคะ จักขุทวาริกะอติมหันตารมวิถีตถารมณวาระนะ วิถีนี้นี่จะมีรูปภวังค์5อันนี้เป็นวิบากใช่ไหมคะ
ครับ
นะ ภวังค์ทั้งหมดเป็นวิบาก
ใช่ครับ
ค่ะ
แสดงรูปภวังคจิต
รูปภวังค์
ครับ
5วิถีนี้เป็นวิถีของใครเอ่ย
ของพรหม
ของพรหม
มห
ที่มี
จริงหรือ
คตะ
รูป
เปล่า
จาก
มหคตะมหคตะพรหม
พรหม
มาถึงก็จริงหรือเปล่าเลย เรามาดูหาบุคคลกันก่อนนะ เรามาหาบุคคลกัน เลข5นี่ได้กี่บุคคลคะ เลข5รูป
ก็ได้ห้า
ภวังคจิต
ห้า
5ใช่ไหมคะ
ห้า ก็ห้า
ห้า
ได้บุคคล
ห้า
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 5ภูมิ
ภูมิ
ภูมิก็ภูมิอ่ะเดี๋ยวนะ
ภูมิได้เปล่าอย่าดูนะอย่าดู พยายามอย่าดูนะให้คิดนะ
สิบเท่าไหร่
ให้คิด ให้คิด
เนี่ยรูปมาภูมิ16
ภวังค์
ภูมิ15 เนี่ย
ได้ 15 ครับ
รูปภูมิ
5
เว้นอสังหนึ่งครับ
15
ภูมิกับรูปภูมิ
ครับ
บุคคล
อันเดียวกัน
5
บุคคลห้า
รูปภูมิ
ครับ
ภูมิได้รูปภูมิ
15
15
15เ
ก็ได้
อสัง
อักษรย
ว้นอสัง
อสัง
ครับครับ
1 5บวก5เป็น15
ไม่ใช่คำว่าอสัญ
ห้าห้า 15ใช่ครับ
อสัญญสัตตา
ครับ
5บวก5เป็น 15บวก5บวก5นะ
ห้าบุคคล
แล้วบุคคล5นี่มีใครมั่งคะ
มีติ
ติ
ติบุคคล
บุคคล
ติเหตุกะ
กับ
ติเหตุกะบุคคล
ปติเหตุกะบุคคลบุตุชนครับเอ้ย
ติ ติปุ
ติเหตุกะปุถุชน
ปุถุชน
ปุถุชนหนึ่ง
ติเหตุกะ
ติปุ
ติปุ
อริยผล
ติปุ
ติปุครับติปุอเหตุ
ติปุ
อริยสี่
กะบุคคลหนึ่งโสดาบัน
อริยผล
ติ
อริยสี่
ครับ
ปุ1
อริยผล
ครับผม
แล้วก็
สี่
โสดาบันสกทาคาอนาคาและอรหันต์
อริยสี่
เขียนอริยะ4เลยนะคะ
ครับ
สี่
ได้5บุคคลใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยที่เราเขียนบุคคลรวม
ครับ
เพราะว่า โทสะไม่มี
ครับ
แสดงในวิถีนี้ใช่ไหม
ครับ
วิถีที่มีโทสะเนี่ยจะจำกัดบุคคลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นอกจากจำกัดบุคคลและยังจำกัดภูมิอีก เพราะว่าโทสะเนี่ย ไม่ขึ้นไปในพรหม หมายถึงว่าอันนี้ใช้สำนวนนะที่บอกไม่ขึ้นไปในพรหม ใช้สำนวน เป็นเพราะว่า ไม่ว่าจะติเหตุกับปุถุชน ซึ่งเป็นปุถุชน ถ้าพวกเราเป็นติเหตุกับปุถุชน พวกเราทำฌาน จนได้อัปปนาฌาน ถ้าสมมุติว่าเราใช้ลมหายใจเข้าออกใช่ไหมคะ หรือไม่ยกนี้ดีกว่า ปฐวีกสิณ
ครับ
เคยได้ยินนะคะ
เคยได้ยินครับ
กสิณ10อะค่ะ
ครับ
กสิณ10นำมา1ก็คือเอาดิน
ปฐวีครับ
ใช่ไหม เอาปฐวีมา เมื่อ จัดการเรื่องดินอะไรสำเร็จแล้วไปนั่งบริกรรมละเรามัน ตัดตอนมาถึงตอนที่นั่งบริกรรมตาก็มองไป ปากพูดไปมั่ง
ครับ
นะหลับตาลืมตามั่ง ดิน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 หรือว่าปฐวีปฐวีปฐวีใช่ไหมคะหลับตาลืมตามั่งนะไม่ใช่ลืมตาอย่างเดียวนะ
ครับ ปัทวีปัทวี
<laughs> แล้วก็อย่าไปหลับบ่อยนะเพราะมันจะหลับ
เพลินเพลินกลึบเลยครับกลึบเลยอ่า
<laughs> ดังนั้นพอเมื่อบริกรรมเนี่ยถามว่าถามทุกท่าน ขณะที่เรามองเนี่ยดินดินดิน ปั๊บ ถามว่าสมาธิเกิดหรือยังคะฌานเกิดหรือยัง ฌานเกิดหรือยังคะ
เกิด
น่าจะยัง
ฌานเกิดหรือยังคะใครบอกว่าฌานเกิดแล้ว คุณเอกหนึ่งคนละ และอีกสี่คืออะไร <laughs> คุณปุ่นนี่เขาจะต้องประมวลหลายพันรอบก่อน
ไม่รู้ นึกว่าฌานยังไม่เกิด ยังไม่เกิด
ยังไม่น่าเกิดมีแค่สติหรือเปล่า
ตอนนี้นะไม่ได้ถามสติ
ฌานไม่มี ฌานไม่มี
อ๋อไม่ได้ถามสติ
<laughs> ถามว่า <laughs> สมาธิเกิดหรือยังฌานเกิดหรือยัง
เกิดแล้ว
สมาธิเกิด
คุณเอกตอบไปแล้วคุณเอกไม่ต้องตอบอีกแล้วนะ
อ่า
ครับครับครับ
ค่ะค่ะถ้า
เหมือนปิดโอกาสเขาเลยนะ <laughs> ยังไงอย่างนั้น
ครับครับครับ
สมาธิเกิดแต่ฌานยังไม่เกิด
อ่า
สมาธิเกิดแต่ฌานยังไม่เกิดนี่คือคุณสุวรรณ แล้วคุณมนูก็บอกเออใช่
ใช่
<laughs> มีตัวเสริมด้วยนะ แล้วคุณปุ่นกับแม่ล่ะคะเฉลียงกันอย่างเงี้ยค่ะคืออะไรคะ
ใช่
แม่ยังไม่ตอบเพราะยังไม่รู้
<laughs> แม่บอกว่า วางก่อนใช่ไหมคะแม่บอกไม่รู้อ่ะคุณปุ่น
ฌานเกิดแล้ว
ฌานเกิดแล้ว
ถ้ามองแบบที่แบบอภิธรรมนะ
ตะกี้คุณเอกบอกฌานเกิดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณปุ่นก็ฌานเกิดแล้วก็ส่งพลังงานให้กัน
หัวเราะดังเพราะมีพรรคพวก
มีพวก
ถูกถูกด้วยกันถูกด้วยกัน
ตอนนี้แม่ ไม่ต้องเสียใจว่าแม่ไม่มีคู่นะ <laughs> เขามีคนละคู่ นะ
อืม
จะมีคู่หนึ่งที่ถูกและคู่หนึ่งที่ผิด
อ๋อ
<laughs> เอ๊ะฉันยังไงใช่ไหม
ปฐมฌานพุทธฌานทุติยฌานปฐมฌานทุติยฌาน
ฟังนะ ฟังให้ดีนะ
เดี๋ยว
ว่าตัวเองถูกหรือผิดให้ฟังให้ดี
ครับ ครับครับ
คำว่าฌานชอกระเชอสระอานอหนูใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่พูดอย่างเดียวนะคะจะเขียนให้ดูด้วย
ดูก่อนดูก่อน
<laughs> คำว่าฌานตัวเนี้ย
แต่ถ้า
มีสองความหมายก็คือ
ฌานยังไม่เกิด
อืม
แต่ว่าถ้าฟังธรรมะอาจจะเกิด
เพ่งกับ เผา
เนอะ ถึงครับ
นะ มีสองอย่างนะ
ครับ
เพ่งกับเผา
เพ่งกับเผา
อันเนี้ยเพ่
อืม ครับ
งกสิณใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
เพ่งกสิณเราตอนนี้เราเอาดินเป็น
สมาธิเกิดอาจารย์
ตัวอย่างใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยเพ่งดิน
ครับเพ่งดิน
อันเนี้ยดินนี่คือรูปารมณ์
ปฐวี อรูปารมณ์
เป็นปฐวีใช่ค่ะใช่
อ่า
ครับ
แล้วก็เป็นปรมัตถ
ใช่ครับเป็นปรมัตถ์
อารมณ์ด้วยนะ
ปรมัตถ์อารมณ์
เป็นปรมัตถ์อารมณ์ด้วยนะ
อืม
ดินเป็นปรมัตถ์อารมณ์ไหมคะ
เป็น
เป็นนะ
ครับ
มั่นใจนะคะ
มั่นใจครับ
ก็เพราะว่าดินอยู่ไหน
เพราะมันอยู่ใน อยู่นั่นครับปฐวี
ปฐวี
เป็นมหาภูตรูป
เป็นปรมัตถ์ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ยา
ไอ้ยา
เธองัดหลักฐานมาพูดนะ
นี่
คณะกรรมการเลยหุบเลย พูดอะไรไม่ออกเลย
ครับ
นะ เพ่งดิน
เพ่งดิน
นะปฐวีดินดิน เผาอะไร เผา ธรรม ที่เป็น
ของธรรม
ปฏิปักษ์
ของธรรม
ปฏิปักษ์ ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ก็คือ นี่นะคะ โลภะ โทสะ โมหะ ถีนะมิทะ อุทธัจจะ อุกุจจะ
วิ
โมหะ โอ้ขออภัยค่ะ หมดละ วิจิกิจฉา
จิกิจฉาใช่
ใช่ค่ะ
อ่านมาตอนจุลโทมั้งเนี่ย
แม่บอกทำไม ดึงไปสักไกลเลยนะ
จำได้อยู่
วิจิกิจฉา
ทางของ
ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์เนี่ยเรียกว่าอะไรคะ จำได้ไหมคะ
ข้าม
นิวร
วิว
อ๋อ
ร
นิ
วิวร
ว รณ
วิวร
ธรรม นิวรณ์
วิวรณวิวร
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นิวรณ์แปลว่า
เครื่องเว้น
อะไรนะคะ
ใช่ไหม
ใช่พี่
เครื่องเว้น
ใช่เครื่อง
เครื่องกั้น
เครื่อง
เครื่องกั้น
เว้น
กั้น
เครื่องเว้น
เครื่องเว้น
เครื่องกั้น
เครื่องกั้นเครื่องเว้น
กั้นอะไรคะ
กั้นกิเลส
กิเลส
กั้นอะไร
เครื่องกั้น
กั้นความดีใช่ไหม
ใช่
เครื่องกั้นความ
อ๋อเครื่องกั้นความดี
มากั้นกิเลสได้ยังไง
ใช่ใช่
เครื่องกั้นความดี
เออเพราะมัน
วิวรณ์คือไม่ดี
เครื่องกั้น
เครื่องกั้นความ
เครื่องกั้นความดี
พวกนี้เป็นกิเลส
ครับ
กิเลสเขาไม่เคยกั้นกันนะ
อ๋อ
มันมาเองนะ
มันมาเอง
บาปนะกั้นบุญบุญนะกั้นบาปเข้าใจไหม ตอนนี้นะ
วิวรณ์
ฌานตัวนี้นะ มันมีอันนี้เป็นสมาธิใช่ไหมที่เขาเรียกที่เราเรียกว่าสมาธิใช่ไหม
ค่ะสมาธิ ค่ะสมาธิ
ครับ
ถ้าสมาธิตรงนี้องค์ธรรมเนี่ยว่าโดยองค์ธรรมก็คือเอกัคคตา
เอกัคคตา
เจตสิก เอกคตาแปลว่าอะไรคะ
หนึ่ง
หนึ่งเดียว
หนึ่ง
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 อารมณ์เป็นหนึ่ง
เอกคือหนึ่ง
สงบ
อารมณ์
สงบ <laughs> หนึ่งเดียว
อารมณ์เดียว
อารมณ์เดียว
ตั้งมั่น
เดียว
ตั้งมั่น
ใช่ไหม
ตั้งมั่น
ใช่ครับ
สงบตั้งมั่น
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหคำว่าฌานทำไมเยอะอย่างนี้ <laughs> ฌานคำเดียว สมาธิฌานนะฌานนี่แปลว่าเพ่งกับเผาทีนี้ไอ้คำว่าเพ่งเนี่ยคือเพ่งอะไรเผาอะไร
กิเลส
ช่วงที่ถามตะกี้บอกว่า
ฌาน
ตา มองอยู่ใช่ไหมตามองดิน พูดไปด้วยว่าดินดินดินมองดินก็ดินดินดิน มองทั่วบริเวณดิน
ครับครับ
พอไม่พูดก็ต้องท่องอยู่ในใจ
ในใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ดินดินดินตอนนี้สมาธิเกิดแล้ว สมาธิมีกี่ระดับฮะ
สามระดับ
3ระดับใครตอบคะตะกี้
คุณ
ปุ่ม
<laughs> 3ระดับคือ ขณิกะ
คณิกะ
คณิกะ
สมาธิ
ครับ
อุปจา
อุป
จา
จาระ
ระสมาธิ
ระ
สมาธิ
อัปปนา
อัป
อัปปนา
ปนา
สมาธิ
สมาธิ ช่วงที่เพ่งเนี้ย
เป็นคณิกะ
ขณิกะสมาธิเกิดก่อน
คณิกะสมาธิ
อย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าเราดูดินอยู่ใช่ไหมคะ ดูอย่างต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
สมาธิเกิดที่ตา ไม่เรียกว่า ฌาน เอกคตาถ้าจะเป็นฌานต้องเป็นทวิสิก เพราะว่าฌานไม่ได้เกิดที่ตา ฌานเกิดที่
ใจ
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 ดังนั้นช่วงมองอยู่เนี่ยเอกคตาเจตสิกประกอบในนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ประกอบอยู่ในจักขุวิญญาณจิต2นะเพราะเป็นหนึ่งในศัพท์7ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ตรงนี้ไม่เรียกเขาว่าเป็นฌาน พอเขามองแบบเหมือนตั้งมั่นเนาะ ปั๊บเข้ามาในใจ ในใจเป็นคณิกสมาธิตั้งมั่นกว่าใช่ไหมคะ คณิกสมาธิมาเรียกที่ในใจ
ที่ในใจ
ฉะนั้นเอก คตาเจตสิก นะเป็นขนาดเป็นสมาธิเป็นฌาน ระดับคณิกะ นะคะ
ครับ
ค่ะ
เห็นไหม แล้ว9ล้อ9เนี่ยบริกรรมไปไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะเผา นะคะ คำว่าเผานี่ก็คือวิกขัมพนะประหาร
วิกขัมภนะปหาน
ประหาร
มันรู้สึกคุ้นๆ
คุณ
มันกำลัง
นะอะไรอย่างเงี้ยนะ
กำลังประหาร
คุณประหาร
วิกขัมพนะประหารนี่ก็คือ
ใช่
ขัมภนะปหาน
วิกขัม
วิกขัม
พนะ ประหาร
ประหาร
อันนี้คือข่ม
ภนะปหาน
ใช่ไหมคะ
ครับ
ข่ม
ตัวเนี้ยเป็นตัวข่ม
วิกขัม
บอกว่าสมาธิข่ม
ภนะ
ข่มเพราะนิวรณ์ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ ข่มตัวเองข่มเอาไว้
เขาข่มอย่างนี้ บริกรรมมากเข้ามากเข้าเดี๋ยวเขาจะไปข่มแต่กว่าเขาจะข่มได้เนี่ยคณิกสมาธิต้องหลายล้าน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 ครั้งก่อนนะ เขาถึงจะยกระดับเป็น
อุปจาระ
อุปจารสมาธิ
อุปจาระค่ะ
เข้าถึง
อัปปนา
อัปปนานี่ก็คือที่เราเข้าใจกันอะฌานมันเกิดตรงนี้ใช่ไหมจริงๆแล้ว
อืม
เกิดตั้งแต่แรกแล้ว เกิดช่วงนั้นเรียกว่า
เพ่ง
เพ่ง มันมีสองช่วง แต่ช่วงไหนที่เพ่งแล้วมันเข้าไปสู่การเผา
อืม
ถูกไหม สู่การข่มอะ
อืม
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะให้เราเข้าใจในส่วนของผู้ที่ ทำสมาธิใช่ไหมที่เราใช้สำนวนนะเนาะ ทำสมาธิก็มุ่งหมายว่าฝึกให้สมาธิเกิด ถ้าเอาปฐวีมา บริกรรมจนกระทั่ง คณิกสมาธิยกระดับมาเป็นอุปจารสมาธิต่อมาเป็นอัปปนาสมาธิ ช่วงที่เป็นอุปจารสมาธิเข้าสู่อัปปนาสมาธิ เป็นรอยต่อ ระหว่างกามจิตกับมหคตจิต
อืม
เป็นช่วงรอยต่อนะ
อืม
พอช่วงรอยต่อตรงนี้เนี่ยพอฌานจิตเกิดจริงๆเนี่ยมันเป็นอัปปนาสมาธิอัปปนาฌาน ช่วงนั้นนะ
ครับ
จะเกิดเป็นอัปปนาสมาธิอัปปนาฌาน ก็คือฌานที่หนึ่งได้เรียกว่ารูปาวจระ ปฐมฌานกุศลจิตหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งครับใช่ครับ
อืม
อ่า
กว่าจะได้ตรงนั้น แล้วบุคคลคนนี้เนี่ย พอฌานจิตเกิดขณะเดียวมันก็ดับลงเลยนะ เพราะฌานจิตเกิดแค่ขณะเดียว จิตที่เป็นเรียกว่าครุกรรมเป็นกรรมหนัก ฟังไว้ก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เป็นครุกรรมเป็นกรรมหนักนะคุณมนูฟังทันหรือเปล่าคะ ตามอยู่ปะคะตามอยู่นะ เมื่อ ฌานจิตเกิดขึ้นมาหนึ่งขณะก็ดับลงจากนั้นภวังค์ก็เกิดต่อเดี๋ยวไว้เราค่อยไปเรียนกันตรงนั้นนะนี่พูดรูปแบบให้ฟังก่อน หลังจากนั้นเนี่ย ว่าโดยบุคคลต้องฝึกเข้าฌานออกฌาน ให้เป็นก่อน นะหรือไม่ก็จิตจะต้องเกิดความชำนาญ ในการฝึก นะฝึกเข้าฌานออกฌาน จนชำนาญก็เหมือนว่าเราชำนาญในเรื่องอะไร การกระทำสิ่งนั้นมันจะเร็วถูกไหม
ครับครับครับ
ไม่ต้องคิดมากเนี้ยใช่ไหม
ครับ
ก็ไปได้เร็ว เมื่อเกิดความชำนาญอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อเข้าฌานออกฌานมารู้ละคราวนี้เรียกบุคคลนั้นว่าเป็นฌานลาภีบุคคล
แปลว่า
บุคคลผู้ได้ฌาน
อ๋อชาลาภีบุคคล
ชาลาภี
ลาภะก็คือได้
อ๋อครับ
ฌานลาภีบุคคล
อืม
บุคคลผู้ได้ฌาน ก็คือเผา ฌานตรงนี้ก็คือเป็นตัวเผาแล้วนะอัปปนาฌานใช่ไหม
ครับ
ได้
อัปปนาฌานเนี่ยเผาแล้วใช่ไหม
เขาแล้ว
เผาแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ มาอย่างนี้เพราะฉะนั้นตะกี้มีคู่หนึ่งที่ถูก <laughs> อีกคู่หนึ่งที่กำลังพิจารณา <laughs> ไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่พูดตอนนี้ไปแล้ว <laughs> ก็คือให้รู้อย่างนี้นะนี่เป็นความเข้าใจนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าบุคคลนั้นต่อเลยนะคะ ได้ฌานแล้ว สมมุติว่าได้ฌานที่หนึ่ง แล้วมีจิตเราเรียกว่ามีอุปนิสัยมีสันตานะหรือว่ามีสันดาน ทำฌานเพิ่มได้จนกระทั่งถึงฌานที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเลย ได้ถึงรูปปัญจมฌาน เป็นกุศลนะ
ครับครับ
ตะกี้เรายกตัวอย่างติปุนะ
ครับ
ยังไม่หลงค่ะยังอยู่ <laughs> นะ
ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
ติเหตุกะปุถุชนท่านนี้เนี่ยนะคะ ทำฌานจนกระทั่งได้ฌานที่ห้า พอได้ฌานที่ห้าแล้วกุศล เป็นฌานดวงที่ห้าใช่ไหมวิบากก็ต้องเป็นดวงที่ห้าไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าวิบากจะเป็นดวงที่ห้าได้ จะต้องตายจากความเป็นมนุษย์ก่อน
ใช่ครับใช่
เพราะบุคคลนี้เนี่ยทำฌานยกตัวอย่างว่าเขาอยู่